สวัสดีครับ ผมนายเรืองกิจหงทอง วิศวกรชำนาญการพิเศษ สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ ผู้คุมงานโครงการก่อสร้างอาคารสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์พร้อมอาคารชุดพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างประกอบ ผมขอแนะนำผู้งานอีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงศ์คำวงศ์ตำแหน่ง นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ สังกัดสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งได้ร่วมเป็นผู้ควบคุมงาน โครงการดังกล่าวเช่นกันครับ
โดยผู้รับจ้างได้ใช้สิทธิ์ ค่าปรับร้อยละศูนย์ตามมาตรการช่วยเหลือผู้รับจ้างช่วงโควิดนะครับ อีก สามสิบสอง วัน ซึ่ง ค่าค่าปรับร้อยละศูนย์ก็จะไปจบที่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับครับ ต่อไปขอแนะนำโครงการก่อสร้างอาคารสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์พร้อมอาคารชุดพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างประกอบนะครับ สัญญาจะเป็นสัญญาเลขที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สัญญาจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับ ต่อไปผมขอรายงานผลการดำเนินการของผู้รับจ้างนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างมาแล้ว หกร้อยหกสิบหก วันนะครับ อ่า เหลือเวลาตามสัญญาอีก สามสิบสี่ วันนะครับแต่ถ้าหากผู้รับจ้างใช้สิทธิ์มาตรการร้อยค่าปรับร้อยละศูนย์นะครับ ก็จะบวกเวลาให้ผู้รับจ้างอีก สามสิบสอง วันนะครับ ก็จะรวมกันเป็นเหลือเวลาก่อสร้างจริงๆอีก หกสิบหก วันนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นจะขอชี้แจงว่าผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่หนึ่งงานผังบริเวณอะไรแล้วไปบ้างนะครับ งานผังบริเวณที่ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างนะครับ ก็จะประกอบด้วย งาน เทถนนคอนกรีตนะครับ ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าต่อไปก็จะเป็นงานป้อมยามนะครับ ป้อมยามก็จะมีสองสองตัวนะครับ ก็ก็ดำเนินการไปแล้วเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฐานพระพรหมนะครับ ก็ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเสาธง เสาธงก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ งานที่เหลือของงานผังบริเวณนะครับ ก็จะเป็นงานอ่าคอนกรีตสแตมป์และงาน ระบบ ไฟฟ้าส่องสว่างและและกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นงานผังบริเวณส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะประกอบด้วยโรงจอดรถนะครับ ซึ่งโรงจอดรถเราสามารถจอดรถได้ สี่สิบหก คันนะครับ จะมีทั้งหมดสามส่วนนะครับอยู่ด้านนู้นแล้วก็อยู่ด้านหลังอาคารนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำด้านนอกอาคารนะครับ ซึ่งห้องน้ำด้านนอกอาคารเนี่ย จะให้ใช้สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็คนที่มาติดต่อราชการนะครับ
ครับลำดับต่อไป ทางเราก็จะเชิญทุกท่านนะครับ ไปชมบริเวณอาคารสำนักงานขอเชิญครับ
ครับนะในขณะนี้เราก็มาถึงในส่วนของตัวอาคารแล้วนะครับอ่าซึ่งอันแรกนะครับจะเป็นประตูทางเข้านะครับ ซึ่งจะมีประตูทางเข้าสองชั้นนะครับของเราครับ โดยชั้นแรกจะเป็นประตูปกตินะครับ แต่ว่าชั้นที่สองจะเป็นคีย์การ์ดนะครับ ซึ่งซึ่งจะให้เข้าเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มีบัตรคีย์การ์ดนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ด้านด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องทำงานของธุรการนะครับ ก็จะประกอบด้วยสามห้องนะครับ ก็คือห้องทำงานธุรการ ห้องเก็บของและห้อง อ่าเซ็นหนังสือของท่านผอนะครับนะครับ พอเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ครับ ก็จะเป็น อ่าลิฟต์โดยสารนะครับ ซึ่งเราจะมีลิฟต์โดยสาร ทั้งหมดสามชั้นนะครับครับ แล้วก็เชิญมาด้านนี้นะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็น ห้องอ่านี่มันมันลบไปหน่อยนะครับ แต่ว่าต่อไปก็จะกลายเป็นห้องของพนักงานขับรถนะครับครับเป็นห้องพนักงานขับรถนะครับ อ่า อ่าแล้วต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของกลุ่มตรวจสอบบัญชีกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มตรวจสอบบัญชีก็จะมีห้องผอกลุ่มและห้องเก็บของและห้องเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ ครับแล้วต่อไปก็จะเป็น จะพามาด้านด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ของชั้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่นี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอเนกประสงค์นะครับ ไว้สำหรับในการนั่งพักผ่อนแล้วก็นั่งทำงานในห้องนี้ได้นะครับ ครับ แล้ว มาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำคนพิการนะครับ แล้วก็ห้องทำความสะอาดไม้กวาดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำหญิงนะครับ ครับต่อไปขอแนะนำชั้นสองนะครับ ชั้นสองด้านขวานะครับ จะประกอบด้วย อันแรกนะครับ เป็นห้อง ทำงานของกลุ่มบัญชีกลุ่มที่สองนะครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ คือมีห้องผอกลุ่มห้องเก็บของห้องทำงานนะครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำชายนะครับ แล้วก็ห้องงานระบบนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นแนะนำชั้นสองต่อไปนะครับ ห้องถัดมานะครับก็จะเป็นห้องของกลุ่มบัญชีกลุ่มที่สามนะครับบัญชีทั้งหมดจะมีสามกลุ่มนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านนี้นะครับ ของ ก็จะเป็น ห้องทำงานของท่านผอนะครับ ก็จะประกอบด้วย โซนแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องหน้าห้องทำงานผอนะครับ แล้วเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้องทำงานของท่านผอนะครับ ห้องทำงานของท่านผอก็จะมีงานบิวอิน ตกแต่งภายในด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโซนห้องน้ำท่านผอและห้องแต่งตัวท่านผอนะครับ ครับต่อไปขอแนะนำชั้นสามนะครับชั้นสามฝั่งด้านนี้ด้านขวานะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ห้องแรกนะครับก็จะเป็นห้องกลุ่มงานตรวจสอบซื้อจ้างนะครับ ก็จะประกอบด้วยห้องผอกลุ่มและห้องเก็บของและห้องทำงานนะครับ แล้วก็จะมีห้องระบบและห้องน้ำชายนะครับครับแล้วก็มาด้านนี้เลยครับ มาตรงกลางนะครับก็จะเป็นห้องประชุมใหญ่นะครับ ห้องประชุมใหญ่ก็ ก็ประชุมได้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องประชุมย่อยนะครับห้องประชุมย่อยจะมีด้วยกันสามห้องนะครับ อ่า ด้านในสุดนะครับ ด้านในสุดเป็นห้องประชุมย่อยที่ที่สามารถ ประชุมได้ประมาณสิบคนนะครับ นะครับ ครับด้านถัดมานะครับก็จะเป็นห้องประชุมเล็กซึ่งมีสองห้องนะครับ ซึ่งต่อไปอาจจะปรับเป็นห้องบันทึกถ้อยคำหรือห้องอะไรก็ได้นะครับซึ่งสามารถประชุมได้ประมาณห้าหกคนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้อง ห้อง ห้องเก็บของห้องห้องล้างจานนะครับซึ่งจะมีทุกชั้นนะครับ
เตรียมอาหาร ครับต่อไปเราก็จะนำทุกท่านไปที่ งานบริเวณงานอาคารบ้านพักอาศัยนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่บริเวณอาคารโรงจอดรถซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอาคารบ้านพักอาศัยกับอาคารสำนักงานนะครับขอเชิญไป เข้าเข้าชมที่บ้านพักอาคารบ้านพักอาศัยเลยครับ
ครับต่อไปขอเชิญเข้าชมด้านในของอาคารชุดพักอาศัยนะครับ ครับ
เชิญครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ทางเข้านะครับ
ประกอบด้วย
ทางเข้าก็ก็จะมีบันไดคนพิการนะครับ แล้วก็ประตูประตูนี้จะเป็นประตูอัตโนมัตินะครับ ซึ่งต้องใช้คีย์การ์ดเข้านะครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ ขอเชิญเข้ามาด้านในเลยครับ ครับอพอพอเดินเข้ามาในอาคารบ้านพักนะครับโซนแรกด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะเจอห้องเก็บ เก็บเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ ซึ่งข้างในจะมีตู้เอกสารขนาดใหญ่ทั้งหมดสามสิบตู้นะครับ เอาไว้เก็บเอกสารที่ที่ที่เป็นเอกสารที่เก็บไว้นานที่จำเป็นต้องใช้แต่เก็บไว้นานนะครับ อ่ะครับนี่คือจะเป็นโถงกลางของชั้นหนึ่งนะครับ ครับต่อไปจะพาชม ดูห้องนะครับ ก่อนที่จะดูห้องขอขอดูรายละเอียดของของโถงนะครับ โดย บ้านพักเรา จะมีสามชั้นนะครับ โดยที่ด้านบนสุดจะเป็นอ่า หลังคาโปร่งแสงนะครับ ซึ่งแสงจะลงมา ให้ความสว่างได้ได้ได้ทั้งหมดนะครับ ครับ อ่าขอชมขอเดี๋ยวจะพาชมภายในห้องนะครับ ซึ่งทั้งหมด สามชั้น และทุกห้องจะมีลักษณะห้องเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเราจะขอขอ ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญเข้าชมด้านในได้เลยครับ ครับเข้ามา เข้ามาด้านในส่วนแรกนะครับ จะเป็นห้องห้องโถงใหญ่นะครับ ห้องโถงใหญ่ ซึ่งจะมีส่วนประกอบก็คือจะมี ตู้นะครับ ตู้ซิงค์นะครับ มีด้านบนก็จะเป็นตู้ตู้เก็บของ หนึ่งชุดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บจานนะครับ ก็จะมีตู้เก็บจานนะครับ กับช้อนนะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับครับ มีซิงค์ล้างจานนะครับ ครับต่อไปก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ จะประกอบด้วยอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ชักโครกส่วนด้านในก็จะเป็นโดยจะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นส่วนของโซนเปียกก็จะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวอาบน้ำนะครับก็ก็จะมีช่องแสงและพัดลมดูดอากาศนะครับ ต่อไปก็จะพาชมห้องห้องนอนนะครับ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งยูนิตจะประกอบด้วยสองห้องนอนนะครับ ก็จะมีห้องห้องด้านซ้ายและห้องด้านขวานะครับ ซึ่งขนาดเท่ากันนะครับ ขอเดินชมเข้าไปในห้องนอนเลยครับ ครับภายในห้องนอนก็ความกว้างก็ประมาณ สี่เมตรคูณ สี่เมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นระเบียงนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียงไว้ตากเสื้อผ้านะครับก็จะมีโซนที่ที่เอาไว้ตั้งเครื่องซักผ้าซักล้างนะครับ แล้วก็แล้วก็โซนที่เอาไว้ตากเสื้อผ้าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น มาเชื่อมต่อถึงห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งก็ก็จะขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกห้องจะมีลักษณะเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะขอสรุปภาพรวมงานก่อสร้างนะครับโดยจะขอนำเสนอในในส่วนที่ผู้รับจ้างต้องดำเนินการในส่วนที่เหลือนะครับ ก็ในส่วนที่เหลือของงานผังบริเวณนะครับผู้รับจ้างก็จะเหลือ อยู่ที่อยู่อยู่ที่สองงานนะครับก็คือว่าหนึ่งก็คืองานไฟฟ้ารอบบริเวณนะครับแล้วก็สองคืองานทำสแตมป์ ฟุตบาททางเดินรอบรอบบริเวณนะครับครับส่วนอาคารสำนักงานนะครับอาคารสำนักงานส่วนที่เหลือก็จะเป็นงานระบบทั้งหมดนะครับก็คือว่า ระบบไฟฟ้า ระบบอินเทอร์เน็ตระบบโทรศัพท์ นะครับ โดยมีงานทั้งหมดที่ที่ที่ยังไม่แล้วเสร็จใหญ่ๆอยู่สาม สามงานนะครับส่วนบ้านพักอาศัยนะครับงานที่ที่ยังไม่ดำเนินการไม่แล้วเสร็จ จริงๆก็คืองานติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็งานเชื่อมต่อเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าภายนอกนะครับ เมื่อเมื่อดำเนินการในส่วนนี้แล้วเสร็จก็จะเสร็จสิ้นตามสัญญานะครับในการสอบถามผู้รับจ้างและการปรับแผนงานของผู้รับจ้างนะครับผู้รับจ้างก็ยังยืนยันว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามสัญญาและตามระยะเวลาที่ได้ขอลดงดค่าปรับร้อยละศูนย์นะครับ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพ ภาพรวมโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงาน พร้อมบ้านพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างประกอบ ที่เรานำเสนอในภาพรวมนะครับ ผม นายยุทธพงษ์คำวงศ์ผู้ควบคุมงานและก็คุณเรืองเกียรติหงทองผู้ควบคุมงานอีกท่านหนึ่ง ขออนุญาต ยุติ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ